สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดเงื่อนไขมาตรการลดค่าไฟค่าน้ำ2 เดือนจ่อลดค่าเน็ตบ้านด้วยหลังครม.อนุมัติวันที่ 12 มกราคมที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ว่าได้อนุมัติหลายโครงการโดยเฉพาะมาตรการเยียวยาและดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดรอบใหม่ของโรคโควิด -19 โดยอนุมัติข้อเสนอมาตรการบรรเทาผลกระทบของประชาชนและผู้ประกอบการธุรกิจในระยะเร่งด่วนได้แก่ 1. ข้อเสนอมาตรการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานสำหรับประชาชนทั่วไปเริ่มจากมาตรการช่วยเหลือค่าใช้น้ำประปาลดลง10%กำหนดระยะเวลา2 เดือนสำหรับใบแจ้งหนี้ค่าประปาประจำเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคม 64 ประกอบที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็ก 6.76 ล้านรายทั่วประเทศวงเงิน 396 ล้านบาทมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้ากำหนดระยะเวลา2 เดือนสำหรับใบแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้าประจำเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม 64 โดยแนวทางการดำเนินงานกลุ่มใช้น้อยกว่า 150 หน่วยฟรี 90 หน่วยแรกทุกรายจำนวน 10.13 ล้านรายมูลค่า 3,650 ล้านบาทกลุ่มใช้เกิน 150 หน่วยปรับขั้นส่วนลดใหม่จำนวน 11.83 ล้านรายมูลค่า 3,752 ล้านบาทกิจการขนาดเล็กฟรี 50 หน่วยแรกทุกรายจำนวน 1.74 ล้านรายมูลค่า 800 ล้านบาทมาตรการช่วยเหลือค่าอินเทอร์เน็ตมอบหมายให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมประสานขอความร่วมมือกับผู้ให้บริการเครือข่ายระบบโทรคมนาคมในการพิจารณากำหนดมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายอินเทอร์เน็ตของครัวเรือน 2. มาตรการจัดหาอุปกรณ์ป้องกันโรคโควิด -19 กระทรวงพาณิชย์ประสานกระทรวงมหาดไทยกระทรวงอุตสาหกรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 3. มาตรการสนับสนุนผู้ประกอบการที่ใช้โรงงานของตนเองเป็นสถานที่ในการกักตัวในพื้นที่โรงงานหรือ Factory Quarantine กระทรวงมหาดไทยโดยผู้ว่าราชการจังหวัดในแต่ละพื้นที่ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการ 4. ปรับปรุงเงื่อนไขของโครงการเราเที่ยวด้วยกันการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพิจารณาปรับปรุงเงื่อนไขของโครงการเพื่อช่วยลดผลกระทบให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการที่ประสบปัญหาและมีข้อจำกัดของการเดินทางในช่วงที่ยังมีการดำเนินมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดในระลอกใหม่ 5. มาตรการช่วยเหลือด้านสภาพคล่องและลูกหนี้ของธนาคารพาณิชย์กระทรวงการคลังประสานธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อหารือและพิจารณาเตรียมมาตรการช่วยเหลือด้านสภาพคล่องและลูกหนี้ของธนาคารพาณิชย์เพิ่มเติม 6. มาตรการช่วยเหลือด้านแรงงานเพิ่มเติมกระทรวงแรงงานติดตามและเร่งรัดดำเนินโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่โดยภาครัฐและภาคเอกชน รวมทั้งพิจารณาปรับปรุงเงื่อนไขต่างๆเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดและผลกระทบที่เกิดขึ้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ